เดี๋ยวกลับมาให้นะครับ
ไปขึ้นไป
เอาไปบางอย่าง นี่แหละนี่แหละ
นี่
แกนแกนไม่ใช่แกน
เย็นเย็นเด้อไหลเด้อ
แกนเขามี
ไว้
โอ้
มันไหลมันไหล
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับมาเอาบุญ การกุศลนะครับผมเพื่อ บริจาคให้กับ พี่น้องที่ได้รับ ความเดือดร้อนจาก พายุฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับผมวันนี้เรามีการจัดกิจกรรม คอนเสิร์ตการกุศลตอนเย็นนะครับผมแล้วก็จะมีพวก คลิป ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการแข่งขันกีฬานะครับที่ประธานกำลังแข่งขันกีฬาเปตองนะครับตอนนี้
เ
ดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ
เอ้ยพวกเราประธานแบกเราอีกแล้วเว้ย
ตามบ่ เอฟเอฟตามตามตาม ตามตามตามโอ้แล้วไปเลย
เออโอเค
ไม่แห้งเลยล่ะ
โอ้คือแน่นอนเลย
ลูกไล่นี่ลูกไล่ผมเปลี่ยนบอก
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน ไหนได้ เปลี่ยนกว่า
ลูกไหนได้เที่ยงป่ะ ลูกลายตาม
ดีดี ดีลูกดำตีลูกดำรับสาม
เฮ้ย
สองแต้มนะครับสองแต้มแล้ว
ฮะ
วอร์มวอร์มวอร์มครับวอร์ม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 
โอ้ยงั้นผมตีตั้งนานแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากไลค์กดแชร์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
โอเคเอาเอาจริงมาเลยเอาจริงผมมันบอก เอาเริ่มไปเลยนับแต้มแล้วไปเลยแต้มแล้ว
อันนี้วอร์ม
เอาเอาเอาอีหลีแล้วป่ะเนี่ย
เอาเลี้ยวเลี้ยว
โอ้วันเลี้ยวง่ายหลับมือนี้วันเลี้ยวแล้ววันนี้วันเลี้ยวแล้ว
คาดว่านะคะคาดว่า
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามา
วันนี้ ไม่จบไม่เลิกนะคะ
เริ่มแล้ว
เอาแท้
ตอนนี้นะคะสนามที่หนึ่งของเปตองเป็นการแข่งขันระหว่างทีม วี ไอ พี YouTuber นะคะ
เดี๋ยวเรามาดู
ทีม วี ไอ พี YouTuber เจอกับทีมแมน
บรรยากาศนะครับ
จากอำเภอบ้านแพง
ฝีมือการเล่นเปตองของพี่ประธานฮ่างนะครับ
แล้วก็สนามที่สองนะคะทีมงานทีมเจอกับรอพสตขามเสื้อใหญ่นะคะ ส สำหรับคู่แข่งขันสนามที่สามนะคะพอจะเจ้นะคะพอจะเจ้เข้มข้นมากนะคะ
จริงแล้วจริงแล้ว
จากทีมรพสตโซนบ้านค้อให้ไหข้างข้างคลีนะคะเจอกับธนาคารออมสินนะคะวันนี้เรา ต้องติดตั้ง ต้องติดตั้งไฟเพิ่มนะคะเพราะว่าเพราะว่าคาดว่าเที่ยงคืนเราจะไม่เสร็จนะคะการแข่งขันเปตอง
ตอนเย็นมีคอนเสิร์ตนะครับมีหมอลำนะครับนี่เวทีอยู่ตรงนู้นนะครับ
ตอนนี้เป็นการแข่งขันรอบ
มาร่วมเอาบุญด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
รอบแรกนะคะรอบแรกอยู่นะคะ
เรามาดูพี่ประธาน ฝีมือพี่ประธานครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีเพื่อนที่คนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม โอ้ ได้การ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วนี่เอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้ว
เกมเมื่อกี้ซ้อมนะคะเกมนี้เอาจริงแล้วนะคะ
หายแล้วหายแล้วเข้ามาสเจ้า
ไลฟ์สด ครับสจอิด สวัสดีครับผม สวัสดีที่เข้ามารับชม
อ่าได้ได้สองแน่นอนเลย
รับชมจากที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับผม สัญญาณชัดเจนไหมครับ
ได้ไปได้เพราะว่าได้หมดได้ ลูกเขาเนี่ยนะ เดี๋ยวจังหวัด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  เข้าเข้าเข้า เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย
นะครับ ดูปอบดำนะครับ ปอบดำยังไง
สำหรับท่านไหนนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากจาก
เฮ้ย
หน่วยงานราชการนะคะหรือผู้ใหญ่ใจดีจากต่างอำเภอนะคะหลายๆที่ที่
สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชม
ร่วมบริจาคสมทบทุนนะคะช่วยเหลือผู้
รับชมจากจังหวัดไหนที่ไหนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ประสบภัยวาตภัยนะคะก็สามารถที่จะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่คอมเมอร์คนหล่อ
มอบนะคะมอบ
ตีเข้ามาทำไม
เงิน
สวัสดีพี่โด
รางวัลนะคะเงินเงินสมทบทุนได้นะคะที่กองอำนวยการซึ่งมี
จากเกาหลีสวัสดีครับจากไต้หวันสวัสดีครับผม
น้องๆสาวสวยรอรับบริจาคอยู่นะคะ
ศรีสะเกษชัดเจนครับผมสวัสดีครับเรนูนครชัดเจนครับผม
ในวันนี้นะคะเรามีการจัดกิจกรรมนะคะแข่งขันกีฬาประเภทนะคะเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยวาตภัยของอำเภอโพนสวรรค์นะคะไม่ว่าจะเป็นเขตตำบลบ้านค้อแล้วก็เขตตำบลโพนจานที่ได้รับผลกระทบ สามสนามนะคะแล้วก็จะมีแข่งขัน
ไต้หวันชัดเจนเพชรบูรณ์สวัสดีครับผม
กีฬานะคะฟุตบอล
นะครับ
การกุศลนะคะอยู่ที่สนาม
มาดู ออกมาดูบรรยากาศในงานกันนะครับ
นะคะสนามหญ้าเทียม คิงพาวเวอร์นะคะด้านข้างของบ้านโพนสวรรค์นะคะแล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬา
มีรถแห่จาก ที่อื่นด้วยนะครับผมที่มาร่วมเอาบุญด้วยกันวันนี้นะครับ
เซปักตะกร้อนะคะ
รถกระบะก็มีนะครับ
รวมถึงในช่วงเย็นนะคะจะมีคอนเสิร์ตนะคะ
ทริปกระบะทริปมอไซค์นะครับผมที่มาร่วมเอาบุญด้วยกันวันนี้นะครับ
คอนเสิร์ตการกุศลนะคะจาก หลายๆศิลปินมาร่วม
เพื่อบริจาคให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนจาก
มาร่วมงานการกุศลในคราวครั้งนี้นะคะ
พายุฤดูร้อนนะครับผม